เออ คน คนที่สอนอาจจะเป็นวิทยากรที่ครูเชิญมาเป็นผู้มีความชำนาญในการ เอ่อ อยู่ในชมรม succulent ของเราแล้วนะคะ มีอยู่สามคน เออเป็นวิทยากรเดี๋ยวครูเชิญเข้ามา พูดคุยกับเด็กๆทุกสัปดาห์เลยนะคะ เพื่อเป็นแบบเพื่อให้ครูประหยัดเวลาครูด้วย แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยเป็นคนนำเสนอชมรมของเราผ่านเพื่อนๆนะเวลาเพื่อนๆพูดเด็กๆอาจจะเชื่อมากกว่าครูลุงใช่ไหม มีความสุขกว่าใช่ไหมแอลเพราะแอลเบื่อครูลุงแล้วอะ ใช่ไหมแอลเบื่อครูลุงแล้วอ่ะพยักหน้าด้วยใช่ด้วย <laughs> ต่อมา ทำไมคุณหลุด อืมเน็ตโรงเรียนยังไง มา เราต่อกันที่ตรงนี้เหมือนเดิม บเรียนเห็นไหมตารางเรียนเป็นตารางเรียนอันใหม่ กรุณา อย่าใช้ตารางเรียนของวันที่สิบห้า พฤศจิกายนตารางเรียนอันใหม่นะคะจะเป็นออนไลน์คู่กับ onsite ไป ดังนั้น อ่าสมมติห้าสามเป็นคาบ ทบทวนอ่ะเด็กๆห้าสามตั้งใจฟังนะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วห้าสามก็มีแต่ผู้ชายด้วย ห้าสามมันจะมีทบทวนแยกใช่ไหมบุ๊ก มันจะมีห้องเดียว เลยใช่ไหมคะทีนี้เด็กออนไลน์ทำยังไงสำหรับคาบทบทวนแล้วมันเขียนว่ามห้าทับสาม ในคาบนั้นให้เด็กมห้าทับสามเนี่ยไปเคลียร์งานได้เลยนะคะเคลียร์งานแล้วก็อาจจะเข้ามาในซูมหาครูนะคะแต่ครูเนี่ยจะไม่สามารถเปิด เปิดอะไรนะเปิดเสียงหรือมีเสียงได้เนื่องจากเพื่อนใช้ห้องเรียนนะคะเพื่อนใช้ห้องเรียนห้าหนึ่งจะสอนที่ห้องนี้ห้องเรา เอ ห้าสอง แล้วก็ห้าสองเนี่ยหนูจะไปกับเจอกับคุณครูที่เป็น ภาษาจีนแต่ทีนี้ห้าสามมันจะเป็นทบทวนหนูสามารถตามตามงานได้เลยอะลูก หนูตามงานเคลียร์งาน ได้เลยหรือถ้าใครมีปัญหาอะไรครูจะออนซูมเอาไว้หนูเข้ามาถามครูได้นะคะ อ่าส่วนบุ๊กกับเซฟก็คือนั่งเคลียร์งานในนี้ เออแต่คุณครูเขาก็จะสอนอยู่คุณครูที่เป็นคุณครูวิทยาศาสตร์ อ่าพวกวิทยาอะไรเขาก็จะสอน หนูก็นั่งทำงานของหนูเคลียร์ไป โอเคไหมลูกอ่ามันจะเป็นตารางทบทวนของห้าทับสามซึ่งเวลานั้นเขาให้หนูจะเคลียร์งาน จริงๆถ้าเป็นช่วงที่มันไม่ใช่โควิดอ่ะครูจะให้หนูลงห้องสมุด แต่ทีนี้ไม่ได้คือเราเราออกจาก bubble ของเราไม่ได้นะคะโอเคนะสำหรับตารางเรียนที่มีคำว่าทบทวน ทีนี้มันจะมีทบทวนรวมทั้งม ห้า ทบทวนทั้งม ห้าหนูเข้าลิงก์ของครูได้เลยค่ะนะคะเป็นของครูลุงเลย นะอันนั้นครูจะทบทวนหนูคือเช็คงานให้ ครูจะตามงานทุกวิชา ว่าใครส่งงานชิ้นไหนแล้วใครยังไม่ได้ส่งและใครจะตอนนี้มีปัญหาหนักมากจะต้องแก้ไขให้ทันทีอ่ะนะคะเราจะมาคุยกัน และครูลุงก็จะรวบรวบรวมงานจากคุณครูประจำวิชาแต่ละวิชามาให้ว่าหนูค้างหรือไม่ค้างงานนะคะเพื่อลดการติดศูนย์รมสในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคาบทบทวนหรือบางครั้งถ้าครูสอนไม่ทันครูอาจจะหยิบวิชาทบทวนนั้นนะคะ มาเป็น ตัวสอนไปเลยนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่ครูจะทวงคือ e-card e-card for father อ่ะ ไหนทำหรือยังคะ ทำวันนี้ต้องทำ กลับบ้านไปก็ทำเดี๋ยว ต้องทำนะเพราะมันมีผลกับกิจกรรมเพราะวันลอยกระทงหนูก็ไม่ทำใช่ไหมวันลอยกระทงก็ไม่ได้ทำวันพ่อหนูก็ไม่ได้ทำทีนี้ไปเคนจิ เคนจิครับลูก เคนจิครับ เคนจิยังไม่ถึงเวลาเรียนของ เอ่อวันนี้หนูต้องไปโฮมรูมที่ห้องของหนูนะลูก โอเคไหมลูกเคนจิอ่าเคนจิไปแล้วนะคะจริงๆวันนี้ครูต้องสอนปสาม โอเคทีนี้ อ่าครูถึงไหนแล้ว <laughs> ครูนี่ไงนี่ไง ถึงไม่ครูไม่อยากให้ใครเข้ามาขัดครูเลยเพราะครูจะลืมแล้วถึงไหนแล้วคะเมื่อกี้ อะไรนะลูกเซฟ เอาเอาแมสออกก่อนไม่ได้ยินพูดดังๆ เออ e-card เมื่อกี้ครูพูดถึง e-card ไหนในนี้ใครส่งแล้วทำเป็นยกมือขึ้นมา อ่าสัญลักษณ์สติกเกอร์ยกมือเอาเคลลี่ส่งแล้วแอลส่งแล้วผิง ชัยกวินเดี๋ยวกูไปเช็คถ้ายังไม่ได้ส่งนะโกหกนะ จะดีดจะดีดตาออกจะดีดตานะในจอนะอ่าถากูลส่งแล้ววาริสส่งแล้วบีมส่งแล้วเมเปิลส่งแล้วแมนเรียบร้อย แฟงหมิวดรีม แฟงหมิวดรีม เหรอเหลือแค่นั้นใช่ไหมแล้วก็มีบุ๊ก มีเซฟโฟโต้ล่ะ โฟโต้อยู่ว่าหลับเดี๋ยวตีเลยฮะ ส่งแล้ว e-card นะ ส่งไปแล้วอ่ะเดี๋ยวครูเช็คเดี๋ยวครูเช็ค ทุกคนที่ส่งแล้วเดี๋ยวครูเช็คนะคะเออว่าสวยหรือเปล่า หรือว่าสักแต่ว่าทำทำไปเรื่อย เนาะอ่ะเด็กๆสำหรับ e-card for father มันเป็น e-card อะมันทำง่ายนิดเดียว หนูเข้าไปในคอมหรือโทรศัพท์หนูใช่ไหมแล้วหนูก็เอารูปพ่อมาแล้วก็เขียนเหมือนอวยพรคุณพ่อ หรือถ้าเราสมมติว่าเราไม่มีคุณพ่อเราจะทำยังไงอะแล้วก็เอาคุณแม่มาแทน เออ มันก็คือมันเป็นการร่วมกิจกรรมหนึ่งนะ บางคนอาจจะทำสวย บางคนอาจจะทำไม่สวย แต่ไม่เป็นไรลูก เราตั้งใจทำนะคะ แล้วเราก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆนะคะ เออหนึ่งสองสามสี่คือใครเอ่ย เออคุณแม่หรือเปล่าคะหนึ่งสองสามสี่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณแม่ขาอันนี้เป็นของคุณแม่น้องอะไรคะ
น้องข้าวปั้นค่ะ
เออ คุณแม่ขาคาบแรกจะจะเป็นปฐมนิเทศกับครูประจำชั้นก่อนนะคะ คุณแม่
โอเคค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าโอเคนะเด็กๆม ห้าทีนี้ ถ้าคนที่ไม่ได้ส่งหลายกิจกรรมเข้า มันก็จะมีผลกับการตัดกิจกรรม อืมกิจกรรมในโรงเรียนของเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยที่ผ่านมาบางคนไม่เคยส่งเลย เออ แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นออนไลน์ ทีนี้มันเป็น onsite ออนไลน์คู่กันครูลุงขอให้หนูเข้าร่วมกิจกรรมอย่างน้อยร้อยละห้าสิบของกิจกรรมทั้งหมดของโรงเรียน หนูถึงจะผ่านกิจกรรมนะคะ เมื่อสิ้นปีอ่ะครูขอเป็น e-card ก่อนเลยอันดับแรก e-card for father ซึ่งมันง่ายมากๆนะคะทำไหวไหม อยากดูตัวอย่างไหม มันเหมือนการ์ดอะแต่มันเหมือนเราเอารูปภาพนั้นแนบเข้าไปในอ่าไลน์หรือกลุ่มที่คุณครูเขาให้ส่ง เราสแกนส่งอะลูกเข้าใจไหมเราสแกนไปแล้วเราจะเป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นใช่ไหมเราก็เอางานเข้าไปโอโต้ทำแล้วนี่ ใช่ไหมยากไหม หนูทำสวยไหมคะ ไม่สวยเลยอ่าแต่อย่างน้อยก็ได้ทำส่ง อย่างน้อยเราก็ยังได้ร่วมกิจกรรมพวกนี้ ซึ่งถ้าเราไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ที่ครูกำหนดมันก็จะไม่ได้นะคะ เราจะต้องทำให้ครบนะ ไม่ต้องครบก็ได้แต่อย่างน้อยต้องห้าสิบ ห้าสิบอะเหมือนแบบว่าบางกิจกรรมเราไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็แต่ที่ผ่านมาอย่างวันลอยกระทงอ่ะเด็กๆไม่ได้ทำเยอะมาก พอปัญหาก็คือ พอจะหารางวัลหนึ่งสองสามอ่ะมันไม่มี มันไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ เรามห้าแล้วเราต้องร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมนะ อ่า ตอนวันลอยกระทงทำอะไรอ่ะ วันลอยกระทงเราทำอะไร ไม่ที่เป็นงานประกวดนะลูก ที่เป็นการวัดว่าเราทำกิจกรรมแล้วอะ เมเปิลเราทำอะไรอะลูกวันลอยกระทง
แต่งเรื่องสั้นค่ะ
เออแต่งเรื่องสั้น โฟโต้บอกเล่นเกมเล่นเกมแข่งได้ยังไงล่ะ โอ้แต่ละคน ทีนี้ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งคือ นักเรียนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์แต่ละกลุ่มมีไหมบุ๊กเข้าครบไหมลูกเพราะว่าหนูเปลี่ยนไลน์ หนูเปลี่ยนหนูเข้ากลุ่มส่งงานครบไหม หนูเคยเช็คตัวเองดูบ้างไหมยังอะลูก ทีนี้เด็กๆมันจะมีปัญหาตรงนี้คือเทอมสองเราจะเปลี่ยนครูผู้สอนในบางกลุ่มวิชา เช่น เราจะไม่ได้เรียนดนตรีสากลแล้วใช่ไหมเพราะคราวที่แล้วเราเรียนไปแล้วทีนี้เทอมสองเนี่ยอาจจะเป็น ดนตรีไทยไหม ใช่ไหมลูก เราก็ต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มอ่าเราก็ถามคุณครูเขาเลยว่า คุณครูจะสร้างกลุ่มหรือคุณครูจะให้ส่งงานยังไง นะคะหนูต้องกล้าที่จะพูดนะไม่ใช่แบบปล่อยเลยตามเลยนะถ้าเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นน่ะให้หนูบอกคุณครูเขาเลยว่าดึงผมเข้าหน่อยมีใครยังไม่ได้อยู่กลุ่มส่งงานหรือกลุ่มห้องไหมคะ มีไหม อ่ะไม่มีเลยไม่มีใครตอบแสดงว่าอยู่กันทุกคนนะ ถ้าไม่มีอ่ะถ้าเราไม่ได้อยู่อ่ะครูจะให้เพื่อนดึงเราเข้า ไม่ใช่แบบว่า มาบอกครูลุงว่าตอนท้ายสมมุติว่าคุณครูเขาเช็คว่าเราไม่ได้ส่งงาน แล้วหนูก็มาบอกเหตุผลครูลุงว่าเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มส่งงานอ่ะครูลุงทุบนะครูลุงพูดไปแล้วเนี่ย ว่าถ้าเราไม่ได้อยู่เราก็ต้องอยู่หาอยู่ถามเพื่อน เราอยู่หรือเปล่าในนั้นมีเราไหมเธอมีกลุ่มอื่นไหม มีกลุ่มนอกเหนือจากที่เราอยู่ตอนนี้เราก็ list มาเลยเรามีกลุ่มงานภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคมอ่ะ นะคะพละสุขะอะไรเราอยู่กันหมดแล้วนะเราเหลืออะไรอีกไหมที่เราไม่ได้อยู่เราถามเพื่อนเลย เพราะบางทีคุณลุงก็ไม่รู้หรอกว่าหนูอะสร้างกลุ่มอะไรกันมาบ้างนะคะหนูมีแม้กระทั่งกลุ่มเอาไว้ลอกงานบางทีน่ะใช่ไหม ที่ไม่มีคุณลุงใช่ไหม ถามแอลดีกว่าแอลจะบอกคุณลุงได้ แอลใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ มีกลุ่มครูอะค่ะ
ใช่ ที่สร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมาที่ไม่มีครูลุง เออไม่มีคุณครูเอาไว้ทำอะไรนะลูกแอล
เอาไว้เขาเรียกว่าเอาไว้ตือเอาไว้เขาเรียกว่าประกาศ
เอาไว้ประกาศ
เอาไว้แบบ
ประกาศอะไร
เอาไว้แบบว่าเอาไว้ เพิ่มเขาเรียกว่าเอาไว้แนะนำอ่ะแนะนำ ในสิ่งที่ทำอ่ะ
เอาไว้แนะนำงานเท่านั้นนะครูไม่ว่า
ค่ะ
เอาไว้แนะนำงานเอาไว้เตือนงานในนี้อยู่ไหม สามคนอยู่ในกลุ่มกับเพื่อนไหมแล้วสนใจเพื่อนไหมลูก สนใจแน่นะต้องสนใจนะยิ่งต่อจากนี้โทรศัพท์หนูถูกเก็บ เพื่อนเขาก็จะพิมพ์ ในไลน์ตอนเย็นหนูดูโทรศัพท์ใช่ไหมคะมันจะเยอะมากๆหนูก็ดูงานเอาหรือถ้าหนูตามในชั่วโมงอย่างเงี้ยได้หนูทำเลยอย่าเก็บงานเป็นภาระกลับไปถึงบ้าน เพราะหนูกับเพื่อนไม่เหมือนกันละ อืมถูกไหมคะถ้าอย่างเราอยู่บ้านอ่ะเพื่อนเขาส่งมาใช่ไหมถ่ายส่งมา เรายังลอกนะทันทีทันใดได้หรือดูตามเพื่อนได้ไม่เข้าใจทักไลน์หาเพื่อนได้แต่ตอนนี้โทรศัพท์หนูถูกเก็บไปที่ครูนะคะอ่าหนูก็จะรอทำงานแค่ตอนเย็นใช่ไหมตอนเย็นกลับบ้านไปล้าแล้วเหนื่อยแล้ว เลยไม่ได้ทำดังนั้นเราทำในชั่วโมงนี้ให้เสร็จถูกไหมคะในชั่วโมงหนูฟังคุณครูหนูก็เขียนงานไปด้วยเลคเชอร์ไปด้วยจดไปด้วยนะคะหรือถ้าเป็นงานที่คุณครูเขาปล่อยให้เราทำเราก็ถามคุณครูเลย ถามคุณครูในชั่วโมงเลยอะค่ะ เข้าใจไหมสามคนถามเสร็จแล้วเราก็นั่งทำได้เลยนะ ว่าครูครับผมไม่เข้าใจตรงเนี้ย ไปเลยลูกสุดท้ายครูย้ำเรื่องการแก้ศูนย์กับรอเด็กๆสังเกตตอนเทอมหนึ่งไม่มีมศ เนื่องจากอะไรลูกเนื่องจากแผนการเรียนของเราถูกแบ่งออกเอ่อรูปแบบการเรียนของเราถูกแบ่งออกเป็นสามรูปแบบด้วยกันคือออนไลน์ onsite แล้วก็ on demand นะคะดังนั้นตอนเทอมหนึ่งจึงไม่มีมศ เนื่องจากเด็กทุกคนได้สิทธิ์ในการเข้าเรียนทุกคนครบนะคะเพราะว่าบางคนบอกว่าหนูไม่ได้ออนไลน์หนูไม่ได้ onsite แต่หนู on demand คือดูคลิปย้อนหลัง ดังนั้นมันจะไม่มีผลการเรียนเป็นมศสำหรับเทอมหนึ่งนะคะมันจะมีแค่ศูนย์กับรอ วิธีการคือให้หนูติดต่อครูประจำวิชานะคะอย่างเช่นอ่าเซฟติดวิชาครูลุงเซฟจะต้องดำเนินการซ่อมโดยทักหาครูประจำวิชาเพื่อของานและรูปแบบงานต่างๆหลังจากนั้นหนูต้องทำยังไงนะคะให้หนูแจ้งครูประจำวิชาว่าหนูพร้อมแล้วหนูจำเนื้อหาทั้งหมดได้แล้วนะคะ และส่งงานคุณครูทุกชิ้นแล้ว ให้หนูบอกครูประจำวิชาว่าหนูพร้อมสอบครูประจำวิชา จะให้ข้อสอบนะคะโดยผ่าน วิชาการวิชาการจะให้ข้อสอบมา แล้วหนูนั่งทำซึ่งครูแต่ละวิชาจะมีเกณฑ์การสอบเนี่ยแตกต่างกันนะคะเกณฑ์การสอบแตกต่างกันคืออะไรบางคนนะคะจะให้ เขาเรียกว่าจะให้หนูสอบได้ ก็ต่อเมื่อ ผ่านได้ก็ต่อเมื่อครบร้อยละ สมมุติว่าห้าสิบห้าสิบสมมุติว่าข้อสอบมันมีสามสิบข้อหนูก็จะต้องทำได้ทั้งหมด สิบห้าข้อขึ้นไปหนูถึงแก้ผ่านโอเคไหม โอเคไหมมีใครงงตรงนี้ไหมสำหรับคนที่ติดศูนย์กับรอนะคะซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณสี่คนสี่คนนี้ถ้าหนูไม่เข้าใจอะไรให้หนูทักหาครูลุงได้เลยนะคะก็จะมี อ่าเซฟอ่าแบงค์แฟงแล้วก็บุนะคะอ่าสี่คนนี้ติดต่อครูลุงได้เลยถ้าหนูไม่เข้าใจตรงไหนพยายามตามให้เสร็จภายในเทอมนี้ เพราะเมื่อประกาศผลเทอมสองแล้วถ้าหนูติดอีกแล้วลูกเออถ้าหนูติดอีกมันก็จะมีปัญหา มันก็จะเป็นปัญหา นะคะโอเคค่ะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน นะคะหนูได้ไปเตรียมตัวเรียนในคาบต่อไปคาบต่อไปเข้าเรียนปกติ นะคะห้องหนึ่งเรียนอะไร ห้องหนึ่งเป็นฟิสิกส์ถูกไหม ห้องหนึ่งจะเป็นฟิสิกส์นะคะเป็นคุณครูฟิสิกส์ห้องสองละลูกห้องสองห้องสามไปเรียนอะไรคะ
อังกฤษครับ
อะไรนะเคลลี่
อังกฤษครับ
อ่ะห้องสองห้องสามไปเรียนอังกฤษทีนี้หนูสองคนจะได้ขึ้นข้างบน นะคะหนูเดินเลยลูกเซฟนำนำเออบุ๊บุ๊นำเซฟไปเลยค่ะห้องกลาง เปิดแอร์อะไรรอได้เลยโอเค bye bye เด็กๆในจอ อ่าเด็กๆในจอ bye bye ไปเตรียมเรียนภาษาอังกฤษส่วนห้องหนึ่งเตรียมเรียนฟิสิกส์ค่ะลูกไว้เจอกันมีคำถามอะไรทักหาครูลุงในไลน์ได้เลยนะลูก อ่ะแต่ขอให้อยู่ในประมาณสี่ทุ่มนะเพราะหลังจากนั้นครูหลับแล้วหนูอาจจะได้คำตอบคืออีกวันหนึ่งนะคะโอเค bye bye ค่ะลูก อ่ะ bye bye ดูแลสุขภาพ ค่ะลูกค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ